สวัสดีครับ ผมนัยแม็คโครซิ่งนะครับ จากคลิปเมื่อวานนะครับ จากคลิปเมื่อวานได้เติมน้ำมันเจ้า KOBELCO SM นะครับ เต็มถังนะครับ ชั่วโมงก็อยู่ที่ 377.1 ชั่วโมงนะครับ มาวันนี้นะครับ มาเช้าวันใหม่ของอีกวันนะครับ ใช้เวลาการขุดไป 1 วันนะครับ เจ้า KOBELCO SM นะครับ จาก 377.1 นะครับ รวมไปแล้ว มาใช้เวลา 1 วันนะครับ มาตอนนี้ก็ชั่วโมงอยู่ที่ 387.5 นะครับ ตีไปแล้วใช้เวลา 10 ชั่วโมงกว่านะครับ 10 ชั่วโมงกว่าเจ้า SM นะครับทำงาน 10 ชั่วโมงกว่า น้ำมันลดไปครึ่งถังนะครับ นี่นะครับ จากเต็มถังนะครับ ใกล้ตัว F ตอนนี้ก็นะครับ เหลือครึ่งถังนะครับ จากชั่วโมงอยู่ที่ 377.1 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ใช้เวลา 1 วันขุดไปเป็น 387.5 ชั่วโมงนะครับ ตีไปแล้ว 10 ชั่วโมงกว่านะครับ เจ้า SM กินน้ำมันหมดไปครึ่งถังนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ากินหมดไปกี่ลิตร แต่รู้ว่าหมดไปครึ่งถังนะครับ อันนี้ผมก็จะวันนี้น่าจะหมดนะครับ เย็นๆน่าจะหมด จะได้รู้ว่าเต็มถังนะครับ ใช้เวลาน่าจะประมาณ 20 ชั่วโมงนะครับ ประมาณ 20 ชั่วโมงเต็มถังเจ้า KOBELCO พอหมดครั้งนี้นะครับ ก็จะได้รู้ว่าเวลาประมาณ 20 ชั่วโมงนะครับ หมดน้ำมัน 1 ถังแมคโครนะครับ เต็ม 1 ถังแมคโครหมดนะครับ ใช้เวลาประมาณ 20 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวผมจะอัดให้ดูตอนหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะมี EP 1 EP 2 EP 3 ไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามชมได้นะครับ นี่ 10 ชั่วโมงกว่าหมดไปถังหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันหมดไปถึงขีดแดงนะครับ เตือนว่าน้ำมันต่ำนะครับ ตอนนี้น้ำมันต่ำผมจะไปซื้อน้ำมันจากหน้าปั๊มนะครับ แล้วผมก็จะดูว่า หน้าปั๊มตัวนั้นผมจะซื้อเต็มถังนะครับ ประมาณ 230 กว่าลิตรนะครับ ว่าผมจะใส่หมดไหม แล้วผมก็จะได้รู้จำนวนลิตรจากจำนวนถังที่ผมไปซื้อนะครับ ว่ากี่ลิตรถึงจะเต็มถังนี้นะครับ ส่วนมากที่ผมใส่มาคร่าวๆนะครับ ถังเจ้าโกเบ SM ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาถังหนึ่งนะครับ 6,000 บาท ประมาณ 6,000 บาทประมาณ 220 ลิตรนะครับ ปรากฏว่าน้ำมันเตือนต่ำนะครับ ผมใส่ถังเดียวนะครับ 220 ลิตรถังเดียวนะครับ จากน้ำมันเตือนต่ำสีแดงนะครับ เต็มถังนะครับถือว่าถังน้ำมันเจ้า SM ตัวนี้ประมาณ200กว่าลิตรนะครับถังเล็กมากนะครับ ต่างจากเจ้าสันวัตตัวนั้นนะครับเจ้าสันวัตนะครับ เตือนน้ำมันความดันต่ำนะครับผมเติมแล้ว หมดประมาณ300กว่าลิตรนะครับตัวนั้น ถังน้ำมันจะใหญ่กว่าเจ้า SM นะครับ300กว่าลิตรแต่เจ้า SM ตัวนี้ถังน้ำมันประมาณ200กว่าลิตรนะครับ200กว่าลิตรนะครับ ถังหนึ่งใช้ได้ประมาณ2วันนะครับถัง200กว่าลิตรแต่ผมจะ วัด ตอนไปซื้อว่ากี่ลิตรนะครับให้มันเตือนความดันต่ำก่อนนะครับผมจะวัดดูแบบชัวร์ๆเอาแบบรายละเอียดชัวร์ๆให้พี่น้องได้ชมกันนะครับว่า ชั่วโมงหนึ่งจะกินน้ำมันหมดกี่ลิตรนะครับ อันนี้ก็ให้มันหมดเตือนความดันต่ำแล้วผมจะซื้อ มาแล้วผมจะดูหน้าปั๊มนะครับว่ากี่ลิตรเอามาเติมตอนความดันต่ำแล้วเต็มนะครับแล้วหมดอีกรอบ จะ ใช้เวลาเท่าไหร่ ในจำนวนลิตรที่ผมเติมนะครับ คอยติดตามคลิปตอนต่อไปได้นะครับใน EP 3 EP 4 ไปข้างหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นคลิป EP 2 นะครับต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ ว่าตัวนี้10ชั่วโมงกว่าน้ำมันหมดไปครึ่งถังแต่ยังไม่รู้จำนวนลิตรนะครับ คร่าวๆก่อนนะครับ จะมี EP 2 EP 3 EP 4 ไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามได้นะครับกับเจ้า SM นะครับ สำหรับ พี่น้องที่อยากรู้แล้วคอมเมนต์มาให้ผม ทำคลิปว่า กินหมด ชั่วโมงหนึ่งกี่ลิตรนะครับผมก็ ยังไม่รู้นะครับผมก็จะรู้ไปพร้อมๆกับ พี่น้องนะครับผมก็จะอัด วันละคลิปวันละคลิปไปเรื่อยๆ แล้วก็ลงเลยนะครับ รู้พร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลา6 โมง เช้านะครับ คนขับได้ เช็ครถเตรียมลงงานนะครับ วันนี้หน้างาน น่าจะเสร็จนะครับ2คันเก็บรายละเอียด2คันครับเจ้า SM SK 200 KOBELCO Mark 10 นะครับกับเจ้า Sunward SWE 210E นะครับวันนี้ก็จะเก็บงาน อีกวันถ้าไม่มีปัญหาอะไรวันนี้น่าจะเสร็จนะครับจะได้ลง ไปภูเวียงนะครับ แล้วก็งานชัยภูมิ เหลืออีกหลายเจ้านะครับแต่ก็ มาทำโครงนาเอาเก็บค่าน้ำมันก่อนนะครับเพื่อที่จะไปลงงานหนองนะครับตอนนี้งานหนองก็สัญญาเดินไปแล้วเดือนกว่านะครับเดี๋ยวจะโดนปรับเอานะครับ ล็อกงานโคกหนองนานะครับ ไว้สัก 2-3 งานนะครับ ทำก่อนจะไปลงงานหนองนะครับ เพื่อจะได้มีเงินใส่น้ำมัน ทำงานหนองต่อนะครับ ถ้าไปทำงานหนองตอนนี้ก็ ต้องใช้งบประมาณเยอะ เบิกเงินเสร็จงานถึงเบิกได้ทีเดียวนะครับ งานหนอง เลยต้องตุนเงินไว้ทำงานหนองนะครับ แล้วก็จะออกมาทำโคกหนองนาใหม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็เป็นหน้าที่นะครับ เดี๋ยวห้างโดนปรับ ก็จะอันตรายนะครับ เสร็จประมูลเสร็จไม่ทำนี้โดนปรับปุ๊บจะหมดเยอะนะครับ เดี๋ยวก็จะพักโคกหนองนาสักพักแล้วก็ไปทำโคกหนองนา แล้วก็ไปทำงานหนองเพื่อที่จะ ไม่ให้เสียห้างนะครับ งานที่ประมูลได้ ตอนนี้สัญญา 3 เดือนก็เดินไปเดือนกว่าแล้วนะครับ เวลาเหลือน้อยมากนะครับ แต่ก็งานโคกหนองนา ติดต่อมาเยอะนะครับ เดี๋ยวต้องล็อกไว้ หลังทำงานหนองเสร็จนะครับ ค่อยออกมา ขุดโคกหนองนาต่อนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับนัยแม็คโครซิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัยแม็คโครซิ่งด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับผม